สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็ FC ทุกๆ ท่านด้วยนะครับ วันนี้จะได้เห็นพลังเงียบพลังบรรดาพ่อๆ แม่ๆ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ที่ยังเหนียวแน่นกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อีหล่าน้อยของเรา หรือว่าเจ้านางน้อยของเรานั่นเองนะครับ วันนี้ล่าสุดคะแนนผลโหวตของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของเรานะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะ ซุปตาร์น้อยของเราคะแนนนี้นำลิ่วเลยนะครับ นำโด่งมาเป็นที่หนึ่งเลยนะครับ นี่แหละครับ ความน่ารักความใสของน้อง ผูกมัด มัดใจบรรดาพ่อๆ แม่ๆ FC ทุกท่านอยู่หมัดเลยนะครับ คนที่รักน้องอุ๋งอิ๋ง ยังคงส่งกำลังใจนะ ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งกันล้นหลามเลยนะครับ อันดับหนึ่งเลยนะครับ เรามาดูผลโหวตล่าสุดวันนี้นะครับ อันดับหนึ่งน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ คะแนนโหวต 56.83% นะครับ อันดับ 2 ได้แก่น้องไรอันกาดบัณฑิตนะครับ ได้คะแนน 23.64% นะครับ อันดับ 3 ก็นุ่นดำดงนะครับ ผลคะแนนได้ 18.59% ซีแกรมโตเกียวมิวสิกนี่ครับ นี่ก็พุ่งแรงเลยนะครับ ได้คะแนน 17.87% นะครับ นำโด่งรุ่นพี่ ที่เคยสังกัดเดียวกันเลยนะครับ ลูกทุ่ง 32 ล้านวิวไม่เห็นฝุ่นเลยเนาะ อันดับ 5 ก็ได้แก่น้องลีโออาทิตย์นะครับ ได้ 6.42% อันดับ 6 ก็นุกธนดล 3.52% นะครับ อันดับ 7 เพชรคทาวุฒิ 2.70% อันดับ 8 แอมชนทิชาได้คะแนน 2.66% นะครับ ศรรามน้ำเพชรนะครับ ได้ 1.99% นะครับ อันดับ 10 ได้แก่นันอนันต์นะครับ ได้ 1.84% คะแนนของน้องอุ๋งอิ๋งยังนำลิ่วไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับ บรรดาที่อันดับรองๆ ลงมานี่ครับ แทบไม่เห็นฝุ่นเลยเนาะ นี่แหละครับ พลังศรัทธาพลังรักนะ ความนิยมของน้องอุ๋งอิ๋งนี่ ต่อแฟนๆ เพลงแฟนหมอลำเนาะ พ่อๆ แม่ๆ FC นี่ยังคงสนับสนุนเนาะ ยังโหวตให้น้องอุ๋งอิ๋งของเรานี่เต็มที่เลยนะครับ นี่แหละครับ ของแท้ ของแท้ <laughs> หล้าน้อยของเรานะครับ เนี่ย ใครจะว่าน้องดังหรือไม่ดังไม่ต้องพูดมากเนาะ ไม่ต้องดราม่า เรามาดูผลโหวตคะแนนนี่ก็รู้แล้ว ขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก น้องอุ๋งอิ๋งนี่ยังนำโด่งเลยนะครับ นี่แหละครับ มันก็เป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่งนะ ให้กับสังคมว่าความนิยมของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ทุกวันนี้ไม่ลดเลยนะครับ ยังคงปัง ปังได้เสมอเลย ปังตลอดนะ ยิ่งแรงยิ่งปังนะครับ ก็สังเกตดูง่ายๆ ก็แล้วกันเนาะ เวลาที่มีการแสดงของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ไหนอะ FC ทุกท่านก็ลองสังเกตดูสิ คนมากันล้นหลามเลยนะครับ ทุกเวทีเลยนะครับ FC มาเต็มนะ เวทีสังกะสีแทบแตกเลยนะครับ คิดดูสินะ พลังพ่อๆ แม่ๆ FC ผู้ที่หลงใหลที่ให้ความเอ็นดูให้ความรักแก่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มันเป็นสิ่งที่พูดยากเนาะ ความรักความศรัทธาความที่เราทุ่มเทให้กับศิลปินที่เราชื่นชอบอ่ะ มันมีมากนะครับ มันก็มีบ้างเนาะ พวกบรรดาที่อาจจะมีฝั่งที่เขาไม่ชอบ มันก็ต้องมีเป็นธรรมดานั่นแหละครับ ลูกทุ่งไม่ว่าดาราดังคนไหนก็ตาม ถึงแม้จะมีคนรักมากมาย แต่มันก็ต้องมีคนที่ไม่ชอบอยู่ดีเนาะ ในดำมีขาว ในขาวย่อมมีดำ มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาเนาะ เหมือนกับน้องอุ๋งอิ๋งก็เหมือนกันเนาะ เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ สำหรับมาลัยวันเกิดน้องอุ๋งอิ๋งของปีนี้เนาะ เราก็ต้องลุ้นกันว่าปีนี้น้องจะได้เท่าไหร่นะครับ เริ่มพรุ่งนี้นะครับ ช่องพ่อกานต์ชัย วิไลศิลป์นะ จะทำการไลฟ์สด แล้วก็พ่อๆ แม่ๆ FC ท่านใดที่มีจุดประสงค์ มีความประสงค์ที่จะมอบมาลัยก็สามารถติดต่อนะ หรือว่าโอนเข้าไปในรายการของพ่อกานต์ชัยได้เลยนะครับ รอติดตามพรุ่งนี้พ่อกานต์ชัยจะไลฟ์สดก็รอดูกันต่อไปนะครับ สำหรับพ่อกานต์ชัยนี่ ก็นับว่าเป็นพ่อนมคนหนึ่งของน้องอุ๋งอิ๋งเลยก็ว่าได้นะครับ ตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งย่างก้าวเข้ามาวันแรกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พ่อกานต์ชัยคนนี้แหละก็เป็นพ่ออีกท่านหนึ่งที่คอยดูแลเอาใจใส่น้องอุ๋งอิ๋ง ลูกสาวแห่งชาติของเราเป็นอย่างดีนะครับ หลายๆ ท่านเลยนะครับที่ดูแลเนาะ พ่อยุทธ พ่ออาชิตะเนาะ พ่อเอกเนาะ พ่อโจ แม่นุชนะครับ แล้วก็ศิลปินหลายๆ ท่านเลยนะครับ ที่อยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกๆ ท่านนี่จะคอยซัพพอร์ต จะคอยดูแลน้องอุ๋งอิ๋งของเรานะครับ หรือว่าเจ้านางน้อยเนาะ คอยใส่ใจดูแลเนาะ มันก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ องค์กรใดเนาะที่มีบุคลากรที่สำคัญ เราก็ต้องช่วยกันทะนุบำรุงรักษาดูแลเนาะ ความปลอดภัย เพื่อที่ศิลปินของเรานี่จะได้ปลอดภัยแคล้วคลาดอันตรายต่างๆ ที่จะย่างกรายเข้ามาหาเนาะ อย่างเช่นวันก่อนน่ะ เห็นไหม ที่แดนเซอร์สาวใช่ไหม น้องหยกน่ะ น้องหยกปิยพรเห็นไหม น้องนี่มองการไกลไง ที่ว่าด้านหน้าเวทีมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเห็นไหม น้องมีสัญชาตญาณในการปกป้องรักษาศิลปินในวงเนาะ ศิลปินชูวง น้องรู้ว่าใครสำคัญที่สุดเนาะ ต้องปกปักรักษา ไม่ใช่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพียงคนเดียวนะครับ ทุกๆ คน ทุกทีมงานทุกคนนะ สำคัญเท่ากันหมดนะครับ ต้องหมั่นดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับ องค์กรจะได้แข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นนะครับ ครับ ก็ต้องขอขอบคุณเนาะ บรรดาพ่อๆ แม่ๆ FC ทั้งหลายที่รักและก็ห่วงใยลูกสาวของเรานะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่คะแนนผลโหวตนำลิ่วนะครับ ต้องขอขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ทุกท่านเลยนะครับ